โมเดล Nissan Navara 2026 นำเสนอการพัฒนาใหม่ที่โดดเด่นของรถกระบะยุคสมัยใหม่ ซึ่งผสานความทนทานเทคโนโลยีและดีไซน์ร่วมสมัยเข้าไว้ด้วยกันในแพ็กเกจที่เหมาะทั้งงานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวันนาวาร่ารุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่ง ความทนทานและความอเนกประสงค์แต่ได้ถูกยกระดับด้วยวิศวกรรมที่ปรับปรุงใหม่ สมรรถนะที่ลงตัวขึ้นและความรู้สึกหรูหราที่ชัดเจนยิ่งกว่าในห้องโดยสารและดีไซน์ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายตัวถังที่คมชัดและทรงพลัง ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูบึกบึน และสัดส่วนตัวรถที่มั่นคงยิ่งขึ้น ตัวถังมีความกว้างขึ้นเล็กน้อย ให้ความรู้สึกเกาะถนนมากขึ้นพร้อมการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ เช่นช่องลมด้านหน้าและท้ายรถเพื่อช่วยลดความต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพโดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่งของงานดีไซน์ ด้านสมรรถนะ Nissan Navara 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้แรงบิดดีขึ้น ตอบสนองได้ไวและประหยัดน้ำมันมากขึ้นหลายตลาดได้รับเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรทวินเทอร์โบที่ให้พลังแบบต่อเนื่องตั้งแต่รอบต่ำ เหมาะสำหรับงานบรรทุกหนักและการลากจูง วิศวกรได้ให้ความสำคัญกับการตอบสนองของคันเร่งและความทนทานของระบบขับเคลื่อนเป็นพิเศษ ทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมั่นใจและเต็มไปด้วยพละกำลังระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ โดยเฉพาะด้านหลังแบบ multi-link ที่ออกแบบให้ทรงตัวดีขึ้นบนทางวิบากและลดแรงสั่นในห้องโดยสารขณะขับในเมือง ระบบช่วยเหลือการขับขี่ออฟโรด เช่นระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดโหมดปรับสภาพพื้นผิว และระบบกระจายกำลัง 4x4 อัจฉริยะช่วยให้ผู้ขับสามารถรับมือกับสภาพเส้นทางท้าทายได้ง่ายขึ้น ห้องโดยสารของ Navara 2026 ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นชิ้นส่วนภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงขึ้น แผงต่างๆเป็นแบบ soft touch เสริมด้วยเส้นด้ายเดินตะเข็บที่แผงคอนโซล เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระเหมาะกับการเดินทางระยะไกล เบาะคนขับมีการรองรับหลังที่ดีขึ้น และตำแหน่งนั่งถูกปรับให้มองเห็นถนนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แผงคอนโซลกลางมาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมอินเทอร์เฟซใหม่ของนิสสันที่รองรับการเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์ได้อย่างลื่นไหล มาตรวัดดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับดูข้อมูลต่างๆ เช่นการใช้เชื้อเพลิงสมรรถนะและข้อมูลการขับออฟโรดพร้อมรูปแบบการแสดงผลที่ปรับแต่งได้ ด้านความปลอดภัยนิสสันเพิ่มระบบช่วยขับรุ่นใหม่ภายใต้ชุด Intelligent Mobility เช่นเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติรุ่นปรับปรุง ระบบช่วยประคองรถในเลนมอนิเตอร์จุดอับสายตาและกล้องรอบคันความละเอียดสูงรุ่นใหม่ ช่วยให้ทั้งการจอดการเลี้ยวการถอยหลังหรือการพ่วงเทรลเลอร์เป็นเรื่องง่ายขึ้น เซ็นเซอร์เรดาร์ตรวจจับวัตถุในระยะไกลได้แม่นยำขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกสภาพการใช้งานไม่ว่าจะใช้ทำงานหรือใช้เดินทางกับครอบครัว กระบะท้ายยังคงเป็นจุดเด่นของ Navara 2026 ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น ประตูท้ายถูกทำให้เบาลงเปิดปิดง่ายด้วยมือเดียวพร้อมไฟส่องสว่างในพื้นที่บรรทุกที่ช่วยให้ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นในเวลากลางคืน จุดยึดสัมภาระรางจัดเก็บและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งพื้นที่บรรทุกตามงานที่ต้องการได้สำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานเชิงลุยมากขึ้นนิสสันมีแพ็กเกจออฟโรดเสริมเช่นยางดอกลึกแรกหลังคากันชนเสริมและอุปกรณ์ป้องกันใต้ท้องรถระบบช่วยลากจูงรุ่นปรับปรุงช่วยให้การลากเทรลเลอร์มีความมั่นคงมากขึ้นทั้งในช่วงออกตัว เบรกหรือการเข้าโค้ง ประสบการณ์การขับขี่ดีขึ้นด้วยระบบเก็บเสียงรบกวนที่พัฒนามากขึ้น ช่วยลดเสียงเครื่องยนต์และเสียงถนนหน้าห้องโดยสาร กระจกหน้าต่างใช้วัสดุหนาขึ้นเพื่อช่วยลดเสียงลม ทำให้การเดินทางไกลรู้สึกเงียบและสบายขึ้น ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้น้ำหนักเปลี่ยนตามความเร็ว ช่วยให้หมุนง่ายในที่แคบและให้ความมั่นคงบนความเร็วสูง ผู้ที่ชื่นชอบการลุยจะพบว่าระยะความสูงจากพื้นและมุมไต่ลงถูกปรับให้ดีขึ้น ทำให้ผ่านเส้นทางวิบากได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังเสริมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเพื่อป้องกันความเสียหายจากหินหรือพื้นผิวขรุขระ ด้านเทคโนโลยี Navara 2026 รองรับระบบควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน เช่นตรวจระดับน้ำมันล็อกหรือปลดล็อกรถสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกลและดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ระบบยังแสดงการแจ้งเตือนบำรุงรักษาและข้อมูลวินิจฉัยต่างๆ ช่วยให้ผู้ใช้ดูแลรถได้ง่ายขึ้น ช่องชาร์จ USB-C แท่นชาร์จไร้สาย และลำโพงคุณภาพดีช่วยสร้างบรรยากาศการขับขี่ที่ล้ำสมัยและสะดวกกว่าเดิม การประหยัดน้ำมันได้รับการปรับปรุงด้วยการจูนเครื่องใหม่ ระบบสตาร์ทสต็อปอัตโนมัติและการออกแบบตัวถังให้ลู่ลมขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่เปลี่ยนจังหวะได้เนียนขึ้นและเรียนรู้สไตล์การขับขี่ของผู้ใช้ ส่วนเกียร์ธรรมดายังมีให้เลือกในบางตลาด ระบบเบรกถูกอัปเกรดด้วยจานเบรกขนาดใหญ่และวัสดุทนความร้อน ช่วยให้หยุดได้มั่นใจขึ้นแม้โหลดหนัก ดีไซน์ภายนอกมาพร้อมสีตัวถังใหม่หลายเฉดรวมถึงแบบเมทัลลิกและแบบด้าน ไฟท้ายเลดลายใหม่ไฟ DRL และไฟตัดหมอกดีไซน์เฉียบให้เอกลักษณ์เฉพาะตัวตอนกลางคืน ล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ตั้งแต่แบบใช้งานหนักไปจนถึงแบบสปอร์ตสำหรับผู้ชื่นชอบความแรง โดยรวมแล้ว Nissan Navara 2026 คือการยกระดับนิยามของรถกระบะสมัยใหม่อย่างแท้จริง ผสมผสานความแข็งแกร่งความทันสมัยความสะดวกสบายและสมรรถนะไว้ในคันเดียวมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งทนทานหรูหราและตอบโจทย์ทุกการใช้งานตั้งแต่งานหนักจนถึงการเดินทางไกลในชีวิตประจำวันอย่างครบถ้วน